สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูผลนะคะ แล้วก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะผลของวันที่ 17 ซึ่งวันที่ 17 แอดให้วิ่งรูดที่ 9 4 2 เน้นไปที่ 9 นะคะตัวที่แอดให้วิ่งให้รูดแอดก็ย้ำอยู่ตลอดว่าอย่าลืมสายเบิ้ลนะสายเบิ้ลนะคะผลที่ออกนะคะในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจ 310 ล่าง 29 นะคะ วิ่งรูดที่ 9 มาวิ่งรูดที่ 2 มา 29 มาในชุดวินนะคะพี่ๆจ๋า29 มาในชุดวินนะคะแล้วก็ในรอบพิเศษ 402 นะคะ วิ่งรูดที่ 2 มาอีกนะคะ วิ่งรูดที่ 9 มานะคะ 91 แอดไม่ได้เจาะเนาะเจาะไปที่ 90 กับ 97 นะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ 99 นะคะพี่ๆจ๋ามีสายเบิ้ลสายเบิ้ลได้นำไปวิ่งไปรูดไหมเนาะเน้นไปที่ 9 นะคะ ถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดก็จะได้ใน 99 ล่าง 64 นะคะ วิ่งรูดที่ 4 มา แอดเน้นไปที่ 46 นะคะ มาในตัวกลับตัวที่แอดเน้นนะคะ ส่วนในรอบ VIP เนาะ213 ล่าง 91 นะคะ 2 มาหลักร้อยนะคะ 9 มาอีกแล้วนะคะพี่ๆจ๋า9 มาสุดซอยเลยนะคะสำหรับวันนี้มา 4 นอยเลยนะคะ ยินดีด้วยสำหรับท่านที่วิ่งรูดที่ 9 นะคะยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งถ้ามีเสียงพูดก็แสดงว่าแอดทำที่บ้าน ถ้าวันไหนเงียบไปมีแต่เขียนอย่างเดียวทำที่ทำงานเด้อพี่น้องจ๋ายังไงก็รับชมคลิปแอดให้จบด้วยเนาะคะงานก็จะทำแนวทางก็จะให้เนาะรับชมคลิปแอดให้จบถ้ามีโฆษณาก็ฝากรับชมให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อแล้วกันนะคะสำหรับแนวทางตัวเด่น มาดูตัวเด่นกันก่อนเลยแอดให้เด่นไปที่ 3 นะคะ เด่นไปที่ 6 เด่นวิ่งรูดนะพี่ๆจ๋า3ตัวนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะส่วนตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่ 3 เน้นไปที่ 3 มาดูกันว่า 3 แอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะทีนี้ 3 นะคะ 3 แอดให้ไปที่ 34 38นะคะ6แอดให้ไปที่60สำหรับตัวเด่นที่แอดให้ไปสายเบิ้ลก็อย่าลืมนะคะ สำหรับท่านที่ไม่ชอบ6ก็กลับหัวเป็น9เนาะส่วน1นะคะแอดให้ไปที่14แล้วก็18นะคะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะว่า3มีตัวไหนกันบ้าง3แอดเน้นไปที่38นะคะ6เน้นไปที่68ส่วน1ก็เน้นไปที่18อ้าวหลัก8มาหมดเลยแอดก็ลืมดูนะคะ68หรือ98นะคะพี่ๆจ๋า68หรือ98เนาะสำหรับท่านที่ไม่ชอบ6ก็กลับหัวเป็น9แล้วกัน หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ